วิธีการรักษากระแบบง่ายๆที่ทำให้กระไม่ขึ้นหน้าคุณอีกต่อไปแบบถาวร สวัสดีครับ ปัญหากระและจุดด่างดำเป็นปัญหากวนใจสำหรับผู้หญิงไทยหลายๆคน ปัญหานี้ถ้าหากคุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงการออกแดดได้ คุณก็ควรจะใช้วิธีนี้นะครับ สามารถช่วยรักษาป้องกันและดูแลผิวได้พร้อมกันเลย 1 ครับ การรักษาและบำรุงผิวแบบง่าย นั่นก็คือการใช้โยเกิร์ตประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะนำมาทาถูตามบริเวณที่คุณเป็นกระนะครับ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 20 นาทีแล้วล้างออก หลังจากนั้นค่อยทาว่านหางจระเข้เจลว่านหางจระเข้ทับอีกครั้งหนึ่งครับ ใช้เวลาทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ล้างออกน้ำสะอาดนะครับทำแบบนี้ต่อเนื่องกันทุกวัน มันจะทำให้ผิวหน้าคุณขาวกระจ่างใสไร้กระและจุดด่างดำได้อย่างรวดเร็วครับ 2 ครับ การออกไปข้างนอกในช่วงที่คุณใช้สูตรนี้ในการรักษากระและจุดด่างดำขอแนะนำไม่ให้คุณแต่งหน้าจัดจนเกินไป หรือคุณไม่ควรจะทาครีมกันแดดนะครับ เพราะอาจจะทำให้ร่องกระจุดด่างดำกลับมาเยี่ยมเยียนใบหน้าคุณได้ 3 ครับ สิ่งที่คุณควรจะพกพาไปด้วยนั่นก็คือหมวกและร่มครับ และพยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดในช่วงเวลา 10 โมงจนถึงช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่แดดแรงมากครับ มันจะทำให้ผิวคุณเสียได้ และทำให้กระฝ้าจุดด่างดำมาเยี่ยมเยียนใบหน้าของคุณได้เช่นเดียวกันเคล็ดลับง่ายๆที่ได้ผลดีในครั้งนี้ หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบหรือคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ